เอาแล้วครับผมโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการสุ่มดาบมา พี วี พี นั่นเองนะครับผมโดยในตอนนี้นะครับผมมีดาบอยู่ด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบหก เล่มนะครับผมนะครับก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับเราใช้เรนโกคุอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับก็โดยในคลิปนี้ผมก็จะสุ่มสามเล่มแล้วกันนะครับผมว่านะครับผมเออนะก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่มาหน้าเว็บสุ่มแล้วนะผมผมก็ได้ใช้ดาบไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วผมก็ได้กดเออสลับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ดาบมันก็ไม่เรียงกันแล้วนั่นเองนะครับผมไปไปพร้อมแล้วกดเลยดีกว่าดาบแรกที่เราจะได้เล่นคือดาบอะไรวะคนดูอืมก็แปลกๆโอเคครับดาบแรกที่เราได้เล่นครับเป็นทางด้านของตัวคิซุยนั่นเองนะผมเย้โอเคครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นทางด้านของตัวคาบูชะช่างมันแล้วกันเอานี้แหละคิดมากนะคนดูโอ้ยเซิร์ฟนี้โอ้โหแบบล่าค่าหัวกันอยู่ด้วยเอ้าโอ้ยไอ้ที่ผมไม่ได้คุณดูมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
Always do it on my own, so I gotta get through it.
มันอยู่ นู่นนะครับ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ครับโดนอยู่ครับ
Never give up, never slow, till I finally prove it.
เซ็งเซ็ง เซ็งเซ็งโอเคครับตัว แรกเรียบร้อย
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act,
โอเคครับตอนนี้เราทำภารกิจสำเร็จ แล้ว
that's a fact.
แต่ว่า ผมอยากฆ่าเพิ่ม
Never looking back, I'ma keep myself on track.
เอานี้ผู้เล่นใหม่ดีกว่า
Keep my head up, staying strong, always moving on.
โอเคโอเคครับถือว่าภารกิจตอนนี้เราสำเร็จลุล่วงแล้วนะผมสำหรับตัวแรกโอ้โหเนี่ยดาบละตัวดาบละตัวโอเคเดี๋ยวไปสุ่มดาบอันที่สองกันเลยดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราก็มาสุ่มดาบเล่มที่สองกันเลยดีกว่านะครับจะเป็นอะไรดึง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 เอ้ยฮะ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 เฮ้ย Iron Mace เอาละคนดู hardcore ละเอาละคนดูตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็น Iron Mace กันดีกว่าหรือว่าผมใช้ผล portal ดีกว่านะครับเผื่อตายได้หนีทันนะครับ
Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
พี่มาแล้วน้อง
Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread.
มันจะตายนะมันจะ ตายนะผมเห็นอยู่
And I had so many dreams, then you hit your teens.
ไอ้เหี้ยแม มมอส มึงมาดิอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
Life ain't really what it seems, try to find out what it means.
ผิดตัวนะผิดตัว
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเหลี่ยมฆ่าคนจากในโรงงาน แทนดีกว่านะครับ
Never give up, never slow, till I finally prove it.
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยกู จะออกไปเนี่ยโอ้
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
ได้ครับได้ อยู่
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
เฮ้ยผมจะตายให้ผมจะตาย
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
มันเป็นพระอยู่นะครับค่อยตอดค่อยตอด เฮ้ยตัวนี้มันเข้ามาทำไมเนี่ย ผมเหนื่อยผมท้อ ตอนนี้เหนื่อยจริง อ่าไม่เข้าไปหมดเลยนะผมอยู่ข้างนอกคนเดียวอ้าวเฮียกูก็เข้ามาด้วยนี่หว่า อ่าเอ็ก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 โอ้ตายเฮีย โอเคครับหวังว่าเซิร์ฟนี้นะครับจะไม่มีคนตึงๆนะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันมีแค่ สองจุดห้า นะครับผม โอเคแบบขอแบบชิวๆเลยลาเหลี่ยมคนดู แป๊บนี่อ่ะ ตัวนี้เลยขออนุญาตเลย ซิงซิง ปังปังนี่อ่ะได้แล้วคนดู นี่อ่ะ คนหลงอยู่นะ โป้งโป้งนี่อ่ะ หายตัวมันหายตัวคนดู เฮ้ยโดนโดนโดนนี่ไงเรียบร้อยหมด นะครับพวกเราบริษัทบริษัทกำจัดโปรนะครับ โอ้ นะครับผมก็ พวกนี้เลยนะครับผมขี้เกียจ report นะครับก็นั่นแหละนะครับผมยังไงพวกนี้ก็ต้องโดนแบนในสักวันนะครับโอเคไปที่ดาบต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมเซิร์ฟนี้มีแต่โปร โอเคครับเรามาดาบสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะครับผม สุ่มเลยดีกว่าขอดาบดีๆขอดีๆเลยปิดฉากสวยๆ สวยงามสวยสง่าง่ายๆแบบ Midnight ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ดาบนี้ได้ ไม่ได้แย่นะครับโอเค Midnight กูอยู่ไหนนี่อ่ะผมตีบวกมาแล้วด้วย นะครับมี ห้า เอ็ม อยู่นะครับเราว้าไปตรงแมนชั่นกันเลยดีกว่านะครับไป เยอะดีนี่น่ะ แบบอยากจงอยากจอยได้ได้ไหมครับพวกพี่ๆ คุณนึกว่าสงครามโลกเฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ทรงเต็งทรงเต็งไงนี่ไงนี่ไงผมโดนแข่งเฮ้ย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 ไม่ตายเฮ้ยเอ้า อะไรวะ พักผ่อนเลยพักด่วนเลยพักด่วนเลยโลกสามเนี่ยพักเลยพักด่วนเลยโลกสามเนี่ย ไปเลยไปเลยไม่ต้องยุ่งและนอยงอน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 โลกสามครับโอ้โห โถเรียสัตว์ประหลาด อ้าวเทียบตีผิดตัว อ้าว แล้วคนไม่เปิดอ่ะ ไม่เปิดเลย ใครไปฆ่ามันวะ ไม่ให้รู้ มาแล้วไงโมจงโมจิปาดไปไม่โดนดึงเข้ามาไม่ได้ เปิด พี พี หรือเปล่าเหมือนจะไม่อ่านี่ไงกำลังเปิดกำลังมา เฮ้ยตัวนี้เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้เปิดเฮ้ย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 กูเอาก่อนกูเอาก่อน เอาก่อนเลยตัวเนี้ยตัวแรกเลยเยียบเรียบร้อยได้มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่งแล้วยังไงต่อตัวนี้ต่อไหมตัวนี้ต่อไหมตัวนี้ต่อเอาเฮีย เอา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 เฮ้ยวันตรงวันช็อต อะไรเนี่ยเฮ้ย
I have just to feel alive.
เอ้าเฮ้ยเอ้า ฮะ อะไรมันอะ ฮะ ฮะ ฮะฮะ ผลประตูระดับเทพเจ้าก็นี่ฮะฮะฮะ ฮะ ไอ้สัตว์ ไปดีกว่าแล้วก็ไปดีกว่าแล้วก็ไปดีกว่าคิงชานาแม่มึงอะ เน่งเน่งเน่งไอ้เหี้ยกูตายกูโดนคอมโบวันช็อตไอ้สัตว์ อ่ะ ฮะ ฮะ ฮะฮะเอ้าเหี้ย skill กูกดไม่ติดเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ย เอ้าเฮ้ย skill กูเอ๋อไอ้เหี้ย นี่ไงโดนโดนโดนสักทีโดนก็เหี้ยไม่โดนเหี้ย แม่งโอ้กูตายดีกว่า ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วคนดู ไม่ไหวละไม่ไหวละ ไม่ไหวละ มันป๊อตไงมันหวั่นแล้วไอ้เหี้ยกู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 ตายเอากูไปกูไปดีกว่า